อ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวงแต่ใบบัวแกว่งหาง
ฝึกอ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวงแต่ใบบัวแกว่งหาง
ฝึกอ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใส วิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใส หัวเราะดังลั่น น้ำใส ป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวง แต่ใบบัวแกว่งหาง
ฝึกอ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวง แต่ใบบัวแกว่งหาง
ฝึกอ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใส หัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวงแต่ใบบัวแกว่งหาง
ฝึกอ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใส หัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวง แต่ใบบัวแกว่งหาง
ฝึกอ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใส หัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวงแต่ใบบัวแกว่งหาง อ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใส หัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวง แต่ใบบัวแกว่งหาง